ตอนที่154มีคนเช่นนี้อยู่จริงๆหรือ ผู้เฒ่าสวมเสื้อผ้าป่านและผู้เฒ่าที่สวมอาภรณ์สีม่วงถึงกับชะงักงันมิกล้าเดินหน้าต่อแม้แต่เพียงครึ่งก้าวเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังปราณอันน่ากลัวที่ปกคลุมในรัศมีหมื่นลี้ การลงโทษจากสวรรค์ นี่คือการลงโทษจากสวรรค์ในตำนานงั้นหรือ หากพวกเขาสองคนยังก้าวต่อไปต้องเข้าไปพัวพันกลับเรื่องนี้เพราะเสวียนจีเจินจวินเป็นแน่ อีกทั้งผลกรรมนี้ต่อให้ตบารมีของทั้งคู่จะอยู่ในระดับสูงสุดแล้วก็ยังมิกล้าที่จะยื่นมือเข้าไปช่วย เพราะนี่คือการลงโทษจากสวรรค์แสดงให้เห็นถึงเจตจำนงของเบื้องบน หากเข้าไปยุ่งวุ่นวายเส้นทางการบำเพ็ญเพียรของทั้งคู่ในภายภาคหน้าจะต้องพบกับอันตรายอย่างแน่นอน แต่พวกเขายังคงสงสัยว่าเหตุใดเสวียนจีเจินจวินจู่ๆถึงโดนสวรรค์ลงโทษเช่นนี้ได้ ท่านพี่ท่านคิดว่าเช่นไร ผู้เฒ่าสวมเสื้อผ้าป่านขมวดคิ้วแน่นท่าทางเคร่งขรึมทอดสายตามองไปยังหมู่เมฆที่ลอยต่ำไกลริบๆก่อนจะเอ่ยขึ้นเรียบ ฮ่าฮ่า ผู้เฒ่าที่สวมอาภรณ์สีม่วงเอ่ยอย่างครุ่นคิดว่าข้าเองก็สงสัยเช่นกันตามหลักแล้วศิษย์น้องเสวียนจีบำเพ็ญเพียรในวิถีหมากมาตลอดมิน่าจะไปแปดเปื้อนผลกรรมใดๆเข้าแต่เหตุใดถึงถูกสวรรค์ลงโทษเช่นนี้ได้ เอ่ยถึงตรงนี้แววตาของผู้เฒ่าที่สวมอาภรณ์สีม่วงก็มีประกายบางอย่างเปล่งขึ้นก่อนจะหันไปถามว่าท่านพี่เจินอีท่านและศิษย์น้องเสวียนจีอยู่ด้วยกันตลอดเวลามิใช่หรือเขาได้พูดอะไรกับท่านหรือไม่ ผู้เฒ่าสวมเสื้อผ้าป่านครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับไปว่าเมื่อครู่ตอนที่ข้าเดินหมากกับเสวียนจีเจินจวินบังเอิญได้พูดถึงภาพกลหมากปริศนา14ภาพที่เขาเคยทิ้งเอาไว้บนโลกมนุษย์จากนั้นจู่ๆเสวียนจีเจินจวินก็สัมผัสได้ว่ากลหมากปริศนาของเขาถูกคนแก้ได้แล้ว แต่คาดมิถึงว่าคนที่แก้ภาพกลหมากปริศนาของเขาได้กลับมิเห็นเคล็ดวิชาที่เสวียนจีเจินเจินทิ้งเอาไว้บนภาพกลหมากปริศนาอยู่ในสายตาทั้งยังกลืนกินรอยประทับจิตวิญญาณดั้งเดิมที่เขาทิ้งเอาไว้ทำให้เสวียนจีเจินจวินโมโหมาก ผู้เฒ่าที่สวมอาภรณ์สีม่วงขมวดคิ้วเบาๆก่อนจะเอ่ยขึ้นว่าหากข้าเดามิผิดหลักก็ปัญหาคงจะเกิดจากตรงนี้ ฮะ ผู้เฒ่าสวมเสื้อผ้าป่านมีท่าช่างที่ไปสีหน้าแสดงความประหลาดใจออกมาก่อนจะส่ายศีรษะแล้วถามต่อว่าท่านพี่มีหน้าเป็นไปได้กระมังทั้งสองโลกมีค่ายกลโบราณขวางกั้นเอาไว้ผู้แข็งแกร่งของโลกมนุษย์มิมีทางก้าวข้ามมาได้หรือว่า ผู้เฒ่าสวมเสื้อผ้าป่านเอ่ยถึงตรงนี้ก่อนที่สีหน้าจะเปลี่ยนไปท่าทางของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ขณะเดียวกันเขาก็เหมือนจะคิดบางอย่างขึ้นมาได้ ผู้เฒ่าที่สวมอาภรณ์สีม่วงจึงพยักหน้าน้อยๆให้แก่ผู้เฒ่าสวมเสื้อผ้าป่าน ใช่แล้วแม้ทั้งสองโลกจะมีค่ายกลโบราณขวางกั้นอยู่แต่หากตบารมีทะลวงถึงขั้นในตำนาน ต่อให้มีค่ายกลโบราณขวางกั้นเอาไว้ก็มีอาจขัดขวางคนที่ไร้เทียมทานเช่นนั้นได้อยู่ดี อีกทั้งในยุคสมัยนี้เทพโบราณก็มีอยู่แล้วทำให้ค่ายกลโบราณที่ขวางกั้นทั้งสองโลกเอาไว้จึงมิเหมือนเดิมอีกต่อไป เช่นนี้จึงจะสามารถอธิบายเหตุผลที่ภาพกลหมากปริศนาที่เสวียนจีเจินเจินทิ้งเอาไว้บนโลกมนุษย์ถูกแก้ได้ติดต่อกันและรอยประทับจิตวิญญาณดั้งเดิมบนภาพถูกดูดกลืนไปได้อีกด้วย บางทีขณะที่ยอดฝีมือผู้ไร้เทียมทานท่องไปบนโลกมนุษย์ได้บังเอิญพบกับภาพกลหมากปริศนาที่เสวียนจีเจินเจินทิ้งเอาไว้เข้าพอดีแล้วเกิดสนใจจึงยื่นมือเข้าไปแก้กลหมากเสียเอง การกระทำของยอดฝีมือเหล่านี้ลึกลับยากจะคาดเดาได้และมิใช่สิ่งที่พวกเขาจะเข้าใจได้ง่าย ฮ่าฮ่า ส่วนเหตุผลที่จู่ๆเสวียนจีเจินเจินถูกสวรรค์ลงโทษนั้นมีความเป็นไปได้มากว่าจะเกี่ยวข้องกับคำพูดดุดันของเขาก่อนหน้านี้ ผู้เฒ่าสวมเสื้อผ้าป่านและผู้เฒ่าที่สวมอาภรณ์สีม่วงคิดถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกกลืนมิเข้าคายมิออก ขณะเดียวกันพวกเขาก็อดที่จะเป็นห่วงเสวียนจีเจินเจินขึ้นมามิได้ เพราะสิ่งนี้คือการลงโทษจากสวรรค์ในตำนานหาใช่สิ่งที่เรียกว่าทันสวรรค์ไม่ ทันสวรรค์ยังมีโอกาสรอดแต่การลงโทษจากสวรรค์นั้นน่ากลัวมากมิมีใครคาดเดาได้ อีกด้านหนึ่ง เปรี้ยง เสวียนจีเจินจวินที่ยืนตระหง่านอยู่บนยอดเขาหาได้มีความสง่างามเช่นก่อนหน้านี้ไม่ เสียงคำรามดังสนั่นออกมาจากส่วนลึกของหมู่เมฆเสวียนจีเจินเจินรู้สึกหวาดหวั่นและเย็นเฉียบไปทั้งร่าง วินาทีนี้ใบหน้าของเขากลายเป็นสีเขียวคล้ำดวงตาลึกโบท่าทางเต็มไปด้วยความหวั่นเกรง นี่เป็นการลงโทษจากสวรรค์ในตำนานหาใช่ทันสวรรค์เวลาบรรลุขั้นไม่ อีกทั้งนับแต่โบราณมาผู้ที่ถูกสวรรค์ลงโทษนั้นก็มีน้อยยิ่งนัก ส่วนหนึ่งในนั้นถึงขั้นดับสูญเมื่อถูกลงโทษจากสวรรค์อีกครึ่งหนึ่งแม้จะโชคดีมีชีวิตรอดมาได้ทว่ามิมีผู้ใดที่ตะบานมีจะคงเดิมอีกภายในเกิดร่องรอยความเสียหายที่มีอาจลบล้างได้ บัดนี้กลับเป็นเขาเสียเองที่ถูกสวรรค์ลงโทษ เสวียนจีเจินเจินคิดเช่นนั้นแล้วภายในใจก็เกิดความหดหู่จนอยากจะร้องไห้ขึ้นมา นี่ข้าไปล่วงเกินผู้ใดเข้ากันแน่เหตุใดจู่ๆถึงถูกลงโทษเช่นนี้ได้ เปรี้ยง ทันใดนั้นสายฟ้าสีเทาสายหนึ่งพลันฟาดลงมาจากหมู่เมฆด้านบน เสียงดังสนั่นกึกก้องเสวียนจีเจินเจินก็ได้เงยหน้าขึ้นทันที เห็นเพียงบริเวณที่สายฟ้าฟาดลงมาเกิดเป็นรอยแยกขึ้นกลางอากาศ ชั่วพริบตารอยแยกกลางอากาศที่ยาวหลายหมื่นจั้งพลันปรากฏให้เห็นบนท้องฟ้าไกลออกไปหลายแสนลี้เกิดเป็นภาพที่น่ากลัวยิ่งนัก มินานภูเขาลูกใหญ่ที่อยู่ไกลออกไปก็แยกออกจากกันนรกขุมใหญ่พลันปรากฏสู่สายตา เสวียนจีเจินจวินที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตาตัวเองถึงกับตะลึงงันในทันทีร่างทั้งร่างแข็งค้างราวกับหินก็มีปาน นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการลงโทษจากสวรรค์เยี่ยงนั้นหรือ อสนีบาตที่แฝงพลังทำลายล้างสายหนึ่งที่มีอาจจะหนีรอดได้ ทว่าสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ใจมีอาจรับได้ก็คืออสนีบาตทำลายล้างสายนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แล้วอสนีบาตทำลายล้างที่เกิดขึ้นต่อจากนี้เล่าแค่คิดก็รู้แล้วว่าน่ากลัวเพียงใด ตอนนั้นเองที่เสวียนจีเจินจวินถึงกับร้องไห้ออกมา ขอบตาของเขาแดงก่ำน้ำตาไหลรินท่าทางเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ข้าทำอะไรผิดไปกันแน่เหตุใดจึงถูกสวรรค์ลงโทษเช่นนี้ ก่อนที่จะขึ้นสวรรค์ได้ทิ้งกลหมากปริศนา14ภาพไว้บนโลกมนุษย์ทั้งยังได้ทิ้งเคล็ดวิชาที่ได้รับมาจากแดนอันตรายข้าเพียงอยากมอบให้เหล่ามนุษย์คนอื่นๆเพื่อช่วยให้พวกเขาได้บรรลุขึ้นสวรรค์เช่นนี้แล้วข้าทำสิ่งใดผิดกันแน่ อีกทั้ง ขณะที่เสวียนจีเจินจำวินกำลังคร่ำครวญต่อสวรรค์อยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงอันน่าเกรงขามเสียงหนึ่งดังขึ้น เสวียนจีเจ้ายังมิหุบปากอีก ท่านอาจารย์ เจ้าทิ้งกลหมากปริศนา14ภาพไว้บนโลกมนุษย์และทิ้งโอกาสและวาสนามากมายเรื่องนี้นับว่าเป็นบุญกุศลนับอนันต์ก็จริงแต่ก่อนหน้านี้เจ้ากลับพูดจาสามหาวช่างขัดกับคำสอนของข้ายิ่งนัก ท่านอาจารย์ผู้ที่แก้กลหมากปริศนา14ภาพของศิษย์ได้กลืนกินรอบประทับจิตวิญญาณดั้งเดิมของศิษย์ไปด้วยหรือว่าศิษย์มิสามารถถามไถ่ได้เยี่ยงนั้นหรือขอรับ ที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผลแต่ก่อนหน้านี้ข้าเคยบอกเจ้าแล้วว่าในเมื่อเจ้าทิ้งกลหมากปริศนา14ภาพเอาไว้บนโลกมนุษย์ก็เท่ากับมีผลกรรมติดตัวทั้งยังอาจถูกสงสัยว่าหลอกใช้ผู้อื่นอีกด้วย หากมิมีสิ่งใดผิดพลาดหลักก็คงจะมีผู้อาวุโสบางท่านลงไปท่องโลกมนุษย์แล้วมองความคิดของเจ้าออกจึงได้ทำลายโอกาสและวาสนาบนกลหมากปริศนาและกลืนกินรอยประทับจิตวิญญาณดั้งเดิมของเจ้าอีกทั้งก่อนหน้านี้เจ้ายังได้พูดจาลบหลู่จึงทำให้ถูกสวรรค์ลงโทษอย่างไรเล่า ท่านอาจารย์ศิษย์สำนึกผิดแล้ว อาจารย์มีวิธีใดที่สามารถช่วยได้หรือไม่ขอรับหากถูกสวรรค์ลงโทษครานี้เกรงว่าข้าคงดับสูญเป็นแน่ มิน่าจะเป็นไรกระมังแม้จะถูกสวรรค์ลงโทษแต่ขณะเดียวกันยามที่กลหมากของเจ้าถูกแก้ได้ก็จะช่วยเพิ่มบุญกุศลให้เจ้าด้วยแม้ก่อนหน้านี้เจ้าจะได้พูดจาลบหลู่แต่คงมิถึงขั้นสังหารเอาชีวิตเจ้าหรอก คงจะ จำเอาไว้ขณะที่สวรรค์ลงโทษฟาดฟันลงมาโดยสมบูรณ์เจ้าต้องตั้งจิตใจให้มั่นเพื่อหาทางเอาชีวิตรอดให้จงได้ ศิษย์จะจำเอาไว้ขอรับ ขณะที่เสียงอันน่าเกรงขามดังขึ้น สถานที่ที่อยู่ห่างจากเสวียนจีเจินเจินไกลออกไปหลายหมื่นลี้ก็ยังสามารถได้ยินอย่างชัดเจน หลังจากเสียงนั้นสิ้นสุดลงผู้เฒ่าที่สวมอาภรณ์สีม่วงจึงประสานมือแล้วเอ่ยถามอย่างนอบน้อมว่าท่านอาจารย์ศิษย์น้องเสวียนจีมีโอกาสจะรอดหรือไม่ขอรับ มินานเสียงอันน่าเกรงขามนั้นก็ดังขึ้น มีหากผู้อาวุโสท่านนั้นต้องการเอาให้ถึงตายอสนีบาตทำลายล้างเมื่อครู่คงทำให้เสวียนจีดับสูญไปแล้ว หากเป็นเช่นนั้นก็ดีแล้วขอรับ ใบหน้าผู้เฒ่าที่สวมอาภรณ์สีม่วงก็มีรอยยิ้มยินดีปรากฏขึ้นมาก่อนจะนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วเอ่ยถามต่ออย่างลังเลว่าท่านอาจารย์ท่านผู้นั้นเป็นบุคคลต้องห้ามจริงๆหรือขอรับ พูดได้ยาก เสียงอันน่าเกรงขามเงียบลงพักหนึ่งก่อนจะเอ่ยต่อว่าตอนที่ข้าทำนายเมื่อครู่ด้านหน้าและด้านหลังของผู้อาวุโสท่านนี้ดูสับสนวุ่นวายไปหมดเช่นนั้นข้าจึงมิกล้าทำนายต่ออีกมิเช่นนั้นคงถูกครอบงำกลับอย่างแน่นอน แต่ว่าหากข้าเดามิผิดล่ะก็เป็นไปได้มากว่าผู้อาวุโสท่านนี้จะอยู่ระดับนั้นแล้วมิเช่นนั้นเสวียนจีคงมิถูกสวรรค์ลงโทษเช่นนี้แต่โชคยังดีที่พอจะเหลือโอกาสให้เขาได้มีชีวิตรอดอยู่บ้าง ผู้เฒ่าที่สวมอาภรณ์สีม่วงและผู้เฒ่าสวมเสื้อผ้าป่านได้ยินเช่นนั้นก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีท่าทางเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเหลือคณา เป็นไปได้มากว่าจะอยู่ระดับนั้นแล้ว นี่มัน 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 มีคนเช่นนี้อยู่จริงๆหรือ